ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้บ่าวแหลมสิพาไปตามตัวเลขเลขหยังบ่าวแหลมน้ำปูศูนย์เจ็ดบ่
ครับผม
เลขหยังเลขไงเลข
แม่นครับเลขรัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่สิบหกครับผม
ครับ
กรกฎาคม
ไปกับพ่อแต้มครับ
สองห้าหกหก
ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> โอ้นี่ที่วัดปูศูนย์เจ็ด
ครับผม
โอ้นี่แหละครับ นี่ละมองเรียกเล่าดังๆครับ ของปูศูนย์เจ็ดนี่แหละครับมองเพิ่นอยู่บัดนี้มาเห็นแล้วพา เอฟ ซี มาเห็นหมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าแล้วครับบริเวณวัดเพิ่น ยัง
หนังสือนี่คือพังยาวแล้วไปละกันเลย
ครับก็เขาไปนำกันครับไปเบิ่งสถานที่เพิ่นอยู่ครับเอ้ามาพ้อผู้ใดอีกบัดนี้พ่อเก้าแปดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมโอ้ตั้งมาจากบนได้เถอะนี่
<laughs> มาแตะหุ่นเลยไหมอยากให้ เอฟ ซี บอนดังครับบอนดังนี่บอนดังครับไก่เต็มวัดเพิ่นอยู่ครับแต่ไม้มงคลครับอืมดอกอิหยังล่ะครับบัดนี้ออกดอก ออกดอก อันนี้ก็ศาลปู่เด้อครับเด้อศาลพระปู่พระภูมิอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ วัดปู่ศูนย์เจ็ดครับ ครับจักหน่อยเราก็ไปตามตัวเลขนำกันครับรอปู่ครับ ปู่กำลัง แต่งตัวพันผ้าพันแพรเพิ่นอยู่ครับ
ศูนย์บนหกหนึ่งล่างแต่เป็นตกกลับบนล่าง
โอ้ โอ้
เลขวิ่งมาตั้ง
ทั้งบนทั้งล่างต้นพ่อก็แปด
อ่าครับผม ครับผมสูตรนี้สูตรทำเงินดีๆพี่น้อง
โอ้ยครับ
นะครับ
นี่ครับ
งวดนี้
หลักฐานเก่า
ต่องวดครับบ่มีกักนะครับอาจว่าสิมาแตะวันด่ะปูโทด่วนพี่น้องปูโทด่วน
ครับ
ว่าทำไปแล้วสูตรทำเงินนี่ว่าซั่นแต่ว่ายังบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้แอดได้เดินทางขึ้นมานะครับยากยากจ้างตาเห็นเด้อพี่น้อง
ครับ ฮะ
เอฟ ซี
แต่เฮาบ่ได้พ้อกันโดยบังเอิญนี่เนาะบ่ได้นัดกันนี่เนาะ
ครับบ่ได้บ่ได้พลาดเดิมเกินครับผม
เตี้ย
<laughs>
กราบนมัสการครับ
ครับ
ครับนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับผม
ครับมาตามสูตรทำเงินคือเขาคักเขาแน่แท้ปู
จ้ะเจริญพร อืม
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เมื่อต่อไปมันจะเดินบ่
ครับอ่ะเบิ่งงวดนี้นะพี่น้องที่
เอฟซี
เดือนเก้าแล้วปู่
อ่า
ปูศูนย์เจ็ดเนี่ยบ่เก่งแต่เลขเล่าวเด้อครับเด้อ เลขไทยก็เจ๊ง
เลขไทยก็เจ๊ง ครับ
ครับ
พูดไปทายแล้ว
เออแต่ว่าให้หาศูนย์กับหกหนึ่งงวดที่ผ่านมาเลขรัฐบาลไทย
ไอ้
ดังคักรอบนี้เนาะ
มาตามกันต่อ
ครับผม
เดินต่อบ่
ถือคักถือเนี่ย
ครับ
อืม
แต่เสียอย่างเดียว
ก็คอ
เขาบ่ขายให้
ทุ่มแต่เด็กทุ่มแต่แนวปิดหมด
ครับ
ครับผม
อ่าเบิ่ง
อ่ะพี่น้องที่จับตาเบิ้งทั้งกันนะพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ะขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ
สูตรง่ายๆสูตรบ่ยากคิด
อันนี้สูตรนั้นปราบเจ้ามือบ่
ง่าย อืม
ท่าน
ปราบเจ้ามือ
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 เบิ่งไปได้อพี่น้องเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่งครับผมตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ
อืมถามชีมาแล้ว
คือปูหาเจ็ดแปดเห็นเนาะสูตรลอยมาได้นี่เนาะ
อืมอืมอืม
อันนี้บนสุรายมาเลย
นี่ทำเงิน
อันนี้บ่เป็นลอยมาได้นี่
สุดนับเพิ่มมือซื้อ
อันนี้นะเพิ่ม
อืมเด่นมาแล้วเนี่ย
ครับอ่ะบนเด่นเด่นบนบ่ปู
แปดกับเก้า
แปดเก้าศูนย์
สามกับสี่เนี่ยเนาะบ้านสามสี่ห้าเขา
อืมจับคู่ได้
ครับผม
โอ้ย เข้าคักเนาะพอแต้มเอ้ยบัดนี้
เลขในตารางเนาะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี จับตาเบิ่งดีๆเด้อครับ
อืม
เออ
มาแล้วครับผมชนกันกับเส้นใหญ่ๆ
สูตรทำเงิน
ค่ายใหญ่ๆกันพี่น้อง
เอาเบิ่งสูตรนำได้ เอฟ ซี เด้อใครต้องการสูตรของปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะมีสูตรได้เบิ่งพร้อมพุ่น
เด่น เด่น
ครับ
ตัวชนตัวชนเดือสักตัว
ครับผม
ครับอันนี้บนแม่นบ่ครับอาจารย์
บนล่างเอาเด่นเอาเด่นบนเด่นบน
โอ้เป็นบนล่างเนาะครับเนาะคืองวดบนหนึ่งเขาบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับ
ครับเขาทั้งบนทั้งล่าง
เด่นสาม
เด่นสามกับแปดพี่น้อง
สามกับแปด
สามกับแปด
เอฟ ซี บนเด่นสามกับแปดเด้อ
มานำกันบ่ปู่สามกับแปด
ตัวตัว มานำกัน
อืมมานับกันได้
มานำกันได้เพราะอยู่คนละสูตรแต่มันอยู่คนละลัก
ครับ
ครับผม
แปดอยู่ลักหนึ่งสามอยู่ลักหนึ่ง
ครับผม
แปดเก้าศูนย์
โอ้
หมายว่าถือใจเสี้ยนหน้าดีแล้วเดี๋ยวนี้
ถือใจแล้วถือใจแล้ว
แปดอยู่ ลักหนึ่งอยู่ในนี่นะเลขอ่ะ
อืมอยู่ในนี่นะที่
ถือใจยังบ่ถือจักเที่ยเส้นน่ะดี
อืม
ถือใจแต่ตัวเลขที่
จับคู่
ครับ
จับคู่ก็จะได้
อันนี้เป็นบนล่างกันป่ะผม
อืม
บนล่างเด่นสามแปดเก้า
แปดเก้าศูนย์
จะเดินต่อไหมรอรุ่นกัน
บนล่าง
เก้าสี่เก้าห้าเดินต้อนแท่ปู
อืม
<laughs>
เดินต่อบ่
ครับผม
ไม่ศูนย์ห้า
ไม่ก็ที่ศูนย์ห้า
ห้า
ทั้งหมดจะมีเก้าคู่มาจ้ะ
เก้าคู่
เก้าคู่แต่จะตัดให้น้อยลงกว่านี้พี่น้องพี่จับตาเบื้องดี
ก็ตัด ตัดออก
ๆครับผมแปดสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าอ้าวบัตรที่นี่พี่น้องพี่
ตัดตัวกัน
ครับผม
กัน
อ่ะแอดแอดจะเขียนแต่ตัวเด่นนะพี่น้องตัวตัดบ่เขียนนะพี่น้องไม่ใช่ออกตัวตัด <laughs>
อืมตัวกัน
ครับกันสามคู่ครับผม
ตัวเน้น
แปดสาม
อืม
ครับ
ลองตัวนี้
แปดสาม
ก็เก้าสาม เก้าสี่ศูนย์สี่
อ่ะเก้าสาม
แปดเก้าศูนย์
ศูนย์สาม
เลขเด่น เลขเด่นมันมานำกันได้มันชนมันชนอยู่สามตัวมันชนสามชนเก้าชนแปด
ครับผม
เด่นนี่มี
เลขบนเลขเด่นบนนะ
แปดสามเก้าสาม
แปดห้าก็แม่นนะครับอาจารย์เนาะ
อืมแปดห้าตัดแต่แปดสี่ออกแต่ศูนย์ห้า
ครับ
เลขเด่นชนกันได้ในชนบนหลักหน่วยบนมันสาม
แปดสาม
กัน
แปดห้าอ่ะตัวกันกันแปดหกแปด
เก้าสาม
เอาแปดหกคือสองเทีย
แปดสามเก้าสามศูนย์สาม
นะเขียนผิด มันเก้าหกตัวเนี่ย
ครับผมเก้าหกมันบ่
อืม
อ่ะแปดหกเก้าหก
ระวังเด้อพี่น้องตัวซ้ำสองเทียแล้วมันจะออก
แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่
ตัวกัน
สี่เก้า
กับตัวกัน
สี่
อืม
ศูนย์สี่สิบ่ได้ใส่กระดาษแผ่นหนึ่งวะเนาะบัด
เน้นเน้นศูนย์
ต่อบ่ต่อให้
เน้นแปดศูนย์
แปด
แปดสาม
อืม
นะครับเน้นแปดสาม
แปดห้าเก้าห้าศูนย์
ร่องเก้าสาม
อืม
นะครับพี่น้อง
สามศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สาม
กัน
เลขวิ่งสามแปดเก้านี่เด่นก็มูตัวใดปัว
หืม
เด่นเด่นแปด
เรียนเบิดคู่ตัว
ลองตัวนี้
กัน
เด่นแปดนะครับพี่น้องที่วงกลมที่แปดเด้อพี่น้องนะครับงวดนี้
เก้าหก
มันชนกันสองตัวที่มันเด่นกว่าหมู่
ครับผมแปดติด
เด่นแปดกับสามชน
ศูนย์
ครับ
ชนครับมานำกันได้มันว่ามันอยู่คนละลักสามมันลักหน่วย
ครับผม
อันที่ปูตัดออกแปดสี่เก้าห้าศูนย์ห้ามันยังก็ปู
อันอัน เลขวิ่งเลขเด่นนั่นเลขวิ่งเด่นนั่นก็คือวิ่งแปดเด่นสุดๆแบบผม
แปด แปดบนอย่างเดียว
แปดบนอย่างเดียว
แปดสี่เก้า
อืม
พี่น้องเอาบนล่างไว้แหละพี่น้องเนาะ
ห้า
อืม
กัน
บนล่าง
กับกันบนล่างไว้เลย
อันนี้ของฝากเลยเลขท้ายสามตัวเลขท้ายเลขหน้าได้
ครับ
ของฝากหาลอตเตอรี่ไว้
ของฝากเลขท้ายนะ
เลขเลขไทยเลขหน้า
ครับพี่น้องเอฟซี
เด่นที่แปดสาม
เบิ่งเอาเด้อครับผมเลขท้ายเลขหน้าไว้เลย
อืม
ครับผม
หาลอตเตอรี่
เก้าแปดเจ็ด
ครับผม
ห่วยเจ็ดแปดเก้า
เลข เลขหน้าเลขท้าย
โอ้โหเลขหน้าเลขไทย
ครับผม
เออ
เจ็ดเก้าเก้า
ของฝาก
อ่ะสองคู่ว่ะอาจารย์
สองคู่เลข
กับผมอ่ะเลขฝากเลขท้าย
เลขท้ายสามตัว
หน้าสามตัว
เลขหน้าเลขท้าย
หนึ่งครั้งสองครั้ง
เออ
เลขท้ายสามตัวสองครั้ง ปูไหมาเจ็ดแปดเก้า
เลขท้าย
เจ็ดแปดเก้าเป็นเลขนานป่ะผม
เจ็ดเก้าเก้านะครับผม
เป็นได้ทั้งหน้าเป็นได้ทั้งท้ายทั้งหน้า
เจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
ถ้าซื้อติด
ถ้าบ่มี
แปด
นี่นี่
ถ้าถ้าถ้าบ่มีท้ายก็เอาหน้า
เก้า
ครับผม
เจ็ด เก้าเก้า
นี่เลขท้ายเลข
สำหรับตัวกันก็มี
ปูให้ถามอีกนะครับ
เลขตัวเด่น
อันแปดสี่เก้าห้าศูนย์ห้า เป็นเลขดับบ่ปู
เลขบ่มานำกัน
โอ้เลขบ่มานำกันครับ
ยืมสูตรผู้อื่นมาใช้
ครับ
แปดหก
เรียกว่ามาน้ำกัน
เลขบ่มานำกัน
อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตัวหนังสือของปูน้อยแอดจะเขียนคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เก้าหก หก
ครับก็สำหรับตัวเลขของปูเด้อครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเด้อครับ สูตรของเพิ่น เอฟ ซี อยากไปหาเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้เด้อครับ เบิ่งตามในคลิปก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่แพงสูตรอยู่แล้วปูเพิ่น สายบุญอยู่แล้วครับ ให้เป็น ท่าน ครับเพิ่นให้เป็นท่านแก่ญาติโยมนะครับ
สูตรนี้ออกมาเนี่ย ไปเรียน จะเอาไว้อยู่วะ
ส่วน <coughs> สุดจับคู่ครับปูให้อยู่ที่แปดสามครับเก้าสามศูนย์สาม
มีอยู่สนะ เดี๋ยวจะไปเรียน ที่หาเลขตัวส้น
เก้าสี่ศูนย์สี่
แต่ว่าส้นแล้วล่ะเก้าสี่
แปดห้า
กับแปดสาม ส้นแล้ว
ส่วนที่ตัดออกปูว่าเลขบ่มานำกันนะครับเด้อแปดสี่เก้าห้าศูนย์ห้าครับ ตัวกันก็มี แปดหกเก้าหกหกศูนย์นะครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับหน้าท้ายสามตัวก็มีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าเก้าครับ <coughs> ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีไปนำกันนะครับสำหรับตัวเลขปูศูนย์เจ็ดเขาทั้งบนทั้งล่างครับรอบที่แล้วก็ ให้ โชคโชคมันหมันเด้อได้เงินมาทำบุญนำปูเพิ่นครับ
ครับ
ให้พี่น้องเฮาได้ เงินมาทำบุญนำปูเพิ่นครับปูศูนย์เจ็ดครับ ครับนมัสการนะครับปูเด้อ
เฮงๆรวยๆ
ครับสาธุครับ